ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้สดาอยู่ที่เอมควอเทีย ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Fauchon เป็นร้านของของเป็นร้านของใครสักคนหนึ่งแต่ว่าพอดีเป็นพี่ที่รู้จัก พอดีว่าวันนี้มานั่งอยู่แล้ว ตอนนี้มีเบเกอรี่มาแล้วน่าทานมากๆเลย เดี๋ยวลาจะให้ดู พี่อันนี้เป็นอะไรบ้างอะคะ
เอ
อันไหนเป็นเอแคร์คะพี่อันยาวๆใช่ไหม เป็นตัวแนะนำของที่ร้านเหรอ
ใช่เป็นเป็นเค้กที่ออกเฉพาะสงกรานต์
ข้างในเป็นอะไร เป็นเค้กเฉพาะสงกรานต์ช่วงนี้ก็ต้องรีบมาทานนะจ๊ะ เป็นวานิลาเหรอคะ
อ่าลอง
ข้างในเป็น เดี๋ยวลองชิมแล้วอีกอันหนึ่งล่ะคะพี่
อันนี้เป็นเป็นเหมือนเค้กเหมือนกัน
เป็นเค้ก
ใช่ใช่ใช่ข้างในจะเป็นเหมือนแบบไอตัวมูส
เป็นตัวมูส อันนี้อยู่เอมควอเทียชั้น G ใช่ไหมคะพี่พูดหน่อยว่าอยู่ตรงใกล้ๆตรงไหน
อยู่ชั้น G โซนเฮลิก
โซนเฮลิกนะคะ ยังไงมาลองชิมเดี๋ยวให้ดูร้านร้านนี้จ้ะ นี่ มันบังอยู่ มองเห็นไหมล่ะ นั่นแหละอยู่ใกล้ๆกับ ตรงนี้ มาฟังมาลองชิมกัน ตอนนี้อยู่พอดีว่าเฮียโบ๊ทเป็นเพื่อนกลุ่มของเฮียโบ๊ทเขาเลยมาแล้วเขาก็น่ารักมากเลย
มันเหมือนไส้กรอกเลยเนาะ
เป็นแบบว่าเป็นเหมือนหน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 อนชาเขียวแต่ไม่ใช่
<laughs>
ลองชิมดูว่าอร่อยไหม นี่น่าทานมากๆเลย ข้างในมีเบเกอรี่หลายอย่างเลยค่ะ ยังไงก็ให้อยากให้ลองมาชิม
แต่ว่าลมแรงดีเนาะ
ลมแรงมากผมกระจายวาย วางเป็นไงใช้ได้ไหม
อืมหอม
มาเดี๋ยวสดาชิมให้ดู
อืมดาหอม หอมหวานเย็น
อืม เหมือนเป็นมิ้นท์
ๆอืม
เหมือน
หอมมากเลยนะ
เป็นมิ้นท์หรือจัสมินหรืออะไรสักอย่างหรืองง
ออกเย็นๆเนาะ
เย็นเย็นเหมือนกับว่าแบบ
สดชื่นเออสงกรานต์เนี่ย
อืม โอเคเลย
คอนเซ็ปต์เขาเลย
เหมือนเย็นเย็นอ่ะ รู้สึกบอกว่าเย็นเย็นมากๆ แล้วร้านก็น่ารักมากเลย
นี่อันนี้อีกอันหนึ่งดา
ไหน
อ่าเอาให้แล้ว
อันนี้ให้ดู
เป็นมูสข้างใน
เป็นมูสเนื้อมูส
อ่าลอง
อันนี้อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อันนี้อร่อย เนี่ยลองปลาลองตัดลอง
อุ้ยข้างในมันมันลึกๆมันมันจะเหมือนมีอะไรแข็งๆอย่างหนึ่ง
ชัดๆข้างใน เดี๋ยวสดาจะลองตัดให้ดู อันนี้อร่อยมาก
อืมหอมมากเลย
อันนี้อร่อย มันมีกรอบๆอะไรอยู่ข้างในด้วยนะ
เฮียเฮีย
อร่อยดี ร้านเดี๋ยวสดาให้ดูแบบชัดๆ เพราะว่าตรงนี้ ดอกไม้ แป๊บ นี่จ้ะร้านนี้จ้ะ เดี๋ยวแป๊บ
ค่ะข้างในค่ะ แล้วสีขาวนี่คืออะไรเป็นคาราติกอะค่ะก็คือเป็นมุม
เป็น พามาดูข้างในร้าน ข้างในร้านก็มีนั่งกินได้นะคะ มันเป็นส่วนในร้านของเขา แต่ว่าตะกี้โซดานั่งอยู่ข้างนอกเดี๋ยวพาไป โอเค พาไปดูข้างในมาแล้ว ก็คือนั่งได้ข้างในและข้างนอก อร่อยดีอ่ะโซดาชอบอันนี้ เนี่ยให้เห็นดูข้างใน <coughs> นี่อันนี้ มันเป็นเหมือนกับ
ชีสเหรอ
อืม มีความกรุบกรอบแบบ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่อร่อยดี ส่วนอันนี้ก็ เย็นๆก็อร่อยดี มีช่วง สงกรานต์ เย็นๆหอมๆ ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาแถว มาเดินเล่นแถวเอมควอเทียก็มาแวะร้านนี้ได้เป็นตัวเลือก มีเห็นมีครัวซองมีเบเกอรี่มี มาการองด้วยนะ ยังไงก็ลองมาได้โซดาชอบอันเนี้ย อันนี้น้ำอะไรอะกวางอร่อยดีอะ
อันนี้น้ำอะไรพี่ตุก
อร่อยดี
ไว้ เป็น welcome drink อ่ะ
Welcome drink อร่อย
แนะนำให้ไม้ใส่ชุดชมพูไว้ก่อน <laughs> เผื่อจะมีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่า
จะได้เข้ากับร้าน
เป็นช่วงเป็นช่วง
ร้านเขาเป็นสีชมพูไง ถ้าเกิดบอกว่า เผื่อจะมี ใส่รสชมพูแล้วรสอ้าวใช่ไหมไม่เกี่ยว กวางก็เลยใส่มาก็เลยได้กินฟรีเอาหรือเปล่าไม่ใช่ เป็นละเป็น เพื่อนของที่เฮโบเขาทำอะไรอยู่ที่นี่เนาะทำงานอยู่ที่นี่นะ
แล้วก็ organize เนี่ย
organize อยู่ที่นี่ก็เลยแบบแนะนำแล้วก็อร่อยนะอร่อยอยู่ค่ะ อันนี้อะไรอะกวาง กรอบๆอืมอร่อยดี
ไม่รู้เหมือนกัน แต่แต่อันเนี้ยหอมมากเลยเนาะเออ
อันนี้อร่อยอ่ะเธอชอบอันนี้
ได้เลยอะถ้าจะมาชิลๆเนาะ
ใช่บางทีอ่ะเราไปร้านนั้นร้านนี้เราก็ต้องมากินหลายๆร้านจะได้รู้ว่า ร้านไหนอร่อย แต่ร้านนี้โอเคบรรยากาศก็ดีด้วย เพิ่งมาครั้งแรกคนเยอะมากๆเลย มาซื้อ นี่ปีแอร์ด้วยแล้วก็ที่นี่ก็มีครัวซองไทยากิ แล้วก็ของกินเยอะยังไงถ้าเกิดว่าใครผ่านมาก็ลองมาเที่ยวดูนะจ๊ะ ส่วนร้านนี้ฝากร้านนี้ไปด้วยร้าน ชื่อร้านโฟอะไรนะพี่ Fauchon โอเค ไว้ลองมาชิมอันที่สราแนะนำไปอร่อยดีค่ะ วันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย